วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน Tan Jarang และกะคนนี้ก็เป็นวิทยากรที่มาบรรยายให้กับพวกเราค่ะ ขนมพักเบรกของเรา จากนั้นเราก็ไปกันที่สถานที่เก็บน้ำตาลสดกันค่ะ ไหนลองชิมน้ำตาลหน่อยสิ หืม อร่อยจังเลย หวานเจี๊ยบ และพี่เขาก็ได้สอนวิธีการปีนต้นตาลเพื่อเก็บน้ำตาลสดค่ะ โอ้โห สูงมากเลยนะคะเนี่ย กว่าจะได้น้ำตาลอร่อยๆให้เรามากิน มันไม่ง่ายเลยนะ แล้วเรามัวรออะไรกันอยู่ล่ะ ขอปีนขึ้นไปด้วยคนเลย มากันต่อที่ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการต้มน้ำตาลสดด้วยเตาชีวมวลที่ทำจากดินเหนียว แล้วนำมาแปรรูปน้ำตาลโตนดให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำตาลเหลว น้ำตาลแว่น และน้ำตาลผง ตกบ่ายเราก็ไปล่องเรือกันต่อที่ Barahom Bazaar บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ โอ้ย ได้นั่งชมนกชมไม้ ชมนั่นชมนี่ สนุกมากเลย ตอนนี้เรือของเราก็ได้แล่นมาสู่ทางที่มีป่าโกงกางข้างทางเต็มไปหมด สวยมาก จากนั้นพวกเราก็ได้แวะกัน เตรียมสำรับสำหรับกินอาหาร มาแล้วอาหารของเราข้าวปลาทอดบูดูน้ำพริกผักลวก น่ากินมากๆเลย